สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ลับกันอีกแล้ว ตอนนี้จะ รีบไปเลยนะ คือเราจะต้องรีบทำคลิปนี้ เฮ้ย เสียงไก่ ได้ยินเสียงเราไหมทุกคน ยัด ไป เราจะต้องย่อส่วนตัวก่อน นั่นแหละที่ลับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละ คือเราแค่มาบอกว่ามันมีที่ลับ แต่ว่าถ้าออกประตูนี้ออกไม่ได้นะ คือเราถ้าแบบเราออกแบบประตูนี้ เราค่อยขยายตัว เดี๋ยวเราออกมาจากประตู เนี่ย เรามาทางนี้มันจะมองไม่เห็นใช่ไหม ถ้าใครอยากจะเข้าได้นกจะมีแบบมีทางนี้อยู่ มันจะมีทางทางนี้กลับมาทางนี้ กับทางไปแบบไปทางนู้นเห็นไหมทุกคน มันมีทางลับอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ที่สองกันเลยนะคะ ที่ที่สองก็คือที่ปั๊มน้ำมันเลยนะคะ ที่ที่เราเคยไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่ลับแล้วนะ คือทุกคน ใครที่ไม่รู้ว่าที่ลับนี้มันมาทางไหนก็ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะรู้ ให้นี่ให้เรากดตรงนี้เลยปั๊บ เฮ้ย กดดิ กด กดดิ กด กดไปทุกอันเลย ไม่รู้มันทำไงล่ะนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเจอกับ ไปที่นั่นนะ ที่นั่นที่ก็คือ เดี๋ยวเราขอใช้รถเลยนะ แต่ว่ารถเราบังคับยากอะ ไม่เอารถดีกว่า เอารถออกดีกว่า เอารถออก แล้วเราก็จะใช้สกูตเตอร์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ใจว่ามันไปทางไหนล่ะ เฮ้ย ที่ลับมันน่ะ ที่เราจะพาไปต่อ มันก็คือไอ้ที่บ้านร้างๆที่นั่น เราจะไม่ได้แล้วไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเจอกันตอนนั้นแล้วกันนะ
เดี๋ยวมานะก็กินกล้วยหอม
ตอนนี้เราไปละ เดี๋ยวถ้าเราเจอที่แล้วเราพาไปบอกทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะ คือตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้มีคนมาด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจนะว่าสถานที่นี้มัน ที่เรากดไปมันได้ไหม เปิดดิ อ๋อ นี่ไงทุกคน เนี่ยมันจะเปิดแล้วนี่ใช่ไหมทุกคน คือเขาไม่ได้เป็นคนเปิดนะ เราเป็นคนเปิด นะ แต่ว่าเราอะเพิ่งไปเปิดตรงนั้นไง เพิ่งไปเปิดตรงนั้น มาดูเลขกันทุกคน เราจะได้เอาไปดูหนัง 78666 78666 โอเค ไปทุกคน เดี๋ยวเรารีเซ็ตชักเรทเลย รีเซ็ต โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ตรงนั้นนะ บ๊ายบาย มาแล้วทุกคน กำลังเคี้ยวอาหารอยู่อีก ปึ๊บปึ๊บ เอาไม่ได้ทางไหน แต่มันต้องมีสักทางนะ เนี่ยห้องดูหนัง มันได้มันต้องใส่เลขว่ะนะ มันใส่เลขกันทุกคน ใส่ดิเฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้เนี่ย enter code enter enter ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ทำไงอะเนี่ย ทำไงทุกคน8 8 8 7 8 6 6 6 ไปทุกคนไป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  ออกจากที่นี่ ไปดูหนังกัน นี่ไงทุกคน78666เป็นเรื่องของคนนี้ เราได้ดูหนังแล้วค่ะทุกคนเราได้ดูหนังแล้วโอ้โห หนังมาแล้วค่ะ โอ้โห ถ้าใครอยากรู้เนี่ย นี่ทุกคนไปตามที่เราบอกเลยนะให้ทุกคนเดินทางไปที่ที่ยังบอกถูกปะก่อนที่จะไปที่นั่นเนี่ยเราทุกคนจะต้องไปเลื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงที่ปั๊มน้ำมันด้วยนะ ไอที่รับที่ปั๊มน้ำมันนะคะนั่นเราก็ดูไม่รับหรอกที่นั่น โอเคก็น่าดูอยู่นะหลังเรื่องเนี้ย ชอบชอบชอบติดใจติดใจ นี่หนังของคนไหนดีอะ นี่มันคือหนังของคนไหนอะ เดี๋ยวนะ โอเค เราจะให้เงียบกันทุกคน นี่ อันนี้ก็พาทุกคนไปที่ยากันเรียบร้อยแล้ว พอดี อือฮึ โอเค ทุกคนแล้วก็บอกว่ากันแล้วว่าที่รับที่ธนาคารอ่ะ มันมีนะไม่ใช่ที่ท่อด้วย เฮ้ยมาคนเอาเฟนเราไปกลับปะ กันตุกเลยกินอาหารอยู่ทุกคน เดกระโดดทันทุกคน เด้ค่ะเปิด Club Boost is open is now open เด้ครับ open แต่ว่าไม่ไปอะครับอะ ที่ธนาคารทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะ เราเริ่มคลิปเลย มาที่นี่ cleaner cleaner แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ไปที่ห้องนี้ แล้วก็นี่ทุกคน กดที่ไฟ กดที่ไฟ ไวเร็ว ลงมา ลงมา นี่ก็จะมี นี่มีระเบิดด้วย ระเบิดบิดบุ้ม นี่ก็มีกล้องวงจรปิดด้วยกล้องวงจรปิด นี่ ดูได้แทบทั้งเมือง ไม่ใช่แทบทั้งเมืองหรอก ดูได้ทั้งเมืองเลย แต่มันดูเราไม่ได้เหรอ เฮ้ย ดูคนในคุกได้ด้วย มันดูเราไม่ได้เหรอ มันดูเราไม่ได้หรอ ตอนนี้เราออกยังไงเนี่ย กระโดด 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 เอาระเบิดออกละ โอเค โอ้ย เอาระเบิดออกไปจ้า โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย โอเค ขอบ๊ายบายดีๆหน่อยนะ บ๊ายบายท่านี้ตลอดทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเอ้ย เอ้ย ออกไป บ๊ายบาย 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 โอเค เอ้ย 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 แป๊บนึงนะ โอ้ย แป๊บ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ บ๊ายบาย โอ๊ย เด็กน่าสงสารจัง จะเล่นดีกว่า เดี๋ยวเด็กเขาว่าเราว่าบ้าแล้วเนี่ย โอเค มาเจ้าเด็ก ฉันจะอุ้มเธอเอง โอ้ ภายจริงเป็นคนมี Robux แต่บุคคลคนนี้ทำตัวเป็นคนจน เพื่ออะไรคะคุณ แถมเด็กด้วย